สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Depot sup กันนั่นเองนะครับ ซึ่งในคราวนี้พวกเราก็จะมาอยู่ในช่วงสร้างไปหมดนะครับ คราวนี้ผมก็จะมาสร้างสิ่งประดิษฐ์ให้ทุกคนดูนะครับ โดยสิ่งประดิษฐ์ที่ผมจะสร้างในคราวนี้ก็คือเครื่องรดน้ำต้นไม้อัตโนมัตินะครับ ซึ่ง เราก็จะมีโซลาร์เซลล์ตัวนี้เป็นตัวจ่ายพลังงานนะครับ ไม่ใช่ใช้แบบ เสียบปลั๊กหรือว่าเชื่อม power bank ครับ ของเราจะไปแบบเป็นพลังงานโซลาร์เซลล์แทนนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากได้แบบเสียบปลั๊กหรือว่าใช้ power bank จ่ายพลังงานทั่วไปก็ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนเพิ่มเติม โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรากลับมาในเครื่องรดน้ำต้นไม้ของเราแบบปกติกันนะครับ โดยต้องย้อนไปเมื่อ 2-3 ปีก่อนนะครับ โดยผมอยู่ตอนช่วงประถมปลายนะครับ ผมไปเยี่ยมญาติที่ต่างจังหวัดในช่วงเสาร์อาทิตย์ครับ พอกลับมาผมก็นึกได้เลยว่าตัวเองลืมรดน้ำต้นไม้ พอเดินเดินหรือรีบวิ่งกลับมาที่บ้านก็เพิ่งพบว่าต้นไม้ของตัวเองแห้งเหี่ยวตายไปเรียบร้อยแล้วครับ ก็นั่นก็เป็นหนึ่งในประสบการณ์ที่ผมพบในช่วงประถมปลาย ซึ่งทำให้ผมเกิดไอเดียในการสร้างเครื่องรดน้ำต้นไม้นี้ครับ ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเครื่องรดน้ำต้นไม้นี้จะเป็น แบบงบสูงหน่อยนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนผมเองก็เคยสร้างเป็นโมเดลเล็กๆแบบธรรมดาแล้วนะครับ แต่ว่าในคราวนี้ก็จะ ขยายขนาดขึ้นมาอีกนิดนึง เพิ่มความยากขึ้นมาอีกด้วยการติดโซลาร์เซลล์เข้าไปด้วยนะครับ จากนั้นพวกเราก็จะมาอยู่ในช่วงแนะนำอุปกรณ์กันก่อนนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ตัวแรกที่พวกเราต้องใช้ก็คือ GoGo Board นะครับ ตัวนี้เป็นหัวใจสำคัญในการสั่งการอุปกรณ์อื่นๆที่เชื่อมอยู่นะครับ ถ้าขาดตัวนี้ไปคือสิ่งประดิษฐ์เราจะทำอะไรไม่ได้นะครับ โอเค ต่อมาเลยก็คืออันที่2สาย USB นะครับ ซึ่งตัวนี้เพื่อนๆอาจจะถามว่าต้องซื้อแยกหรือเปล่าครับ ก็ผมขอตอบเลยนะครับว่าอันนี้ไม่ต้องนะครับ เพราะว่าเวลาซื้อ GoGo Board มาเนี่ย เราก็ได้สาย USB แถมมาด้วยนะครับ ต่อมาก็คือเซ็นเซอร์วัดความชื้นในดินนะครับ ซึ่ง บอกเลยว่าแปลตรงตัวชื่ออยู่ตรงนี้เลย ก็ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องวัดความชื้นในดิน เมื่อเรา จิ้มเจ้าตัวนี้ลงไปในดินปุ๊บ มันก็จะวัดค่าความชื้นในดินนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในอุปกรณ์สำคัญมากๆเลยนะครับ ขาดไม่ได้นะครับตัวนี้ ต่อไปชิ้นที่ 4 มาที่ ชิ้นใหญ่ของเรากันเลยนะครับ โซลาร์เซลล์นั่นเอง ซึ่งโซลาร์เซลล์ตัวนี้ก็เป็นตัวที่มีหน้าที่เปลี่ยนพลังงานแสงอาทิตย์เป็นพลังงานไฟฟ้านะครับ ซึ่งเมื่อเราจ่ายพลังงานจากโซลาร์เซลล์นี้ไปปุ๊บ มันก็จะไปเก็บไว้ที่ฐานของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งฐานตัวนี้ของเราเป็นฐานที่จะจ่ายพลังงานให้กับโกโกบอร์ดตรงนี้ แต่ต้องเชื่อมด้วยวิธีการที่ ไม่ได้เขาเรียกว่าไง คนทั่วไปเขาไม่ได้ใช้กันเยอะมากนะ แต่บอกเลยว่าผลลัพธ์เหมือนกันครับ ต่อมาเลยก็คือ ฐานที่คนดูเห็นเมื่อกี้นะครับ ซึ่งฐานตัวนี้เพื่อนๆอาจจะรู้จัก กันในรูปแบบของถ่านมอเตอร์ไซค์นะครับ ซึ่งถ่านตัวนี้ก็ หนักระดับหนึ่งอย่าทำหล่นใส่เท้านะครับ เท้าเลือดไหลแน่นอน ซึ่งถ่านตัวนี้ก็ทำหน้าที่ในการเก็บพลังงานไฟฟ้าและ นำมาใช้กับโกโกบอร์ดของเรานะครับ ส่วนเวลาใช้เราก็จะมีพวกน็อตแบบตัวพูด เราก็จะมีน็อตเอาไว้ในการไขด้านบนตรงนี้นะครับ ก็เวลาไขเข้าไป ตัวรับด้านล่างก็จะหมุนขึ้นมา ต่อมาก็คือ Control Charger นะครับ โดยตอน นี้ทำหน้าที่เรียกว่า ช่วยแปลพลังงาน สมมุติว่า โซลาร์เซลล์ของเรารับพลังงานแสงอาทิตย์มาที่ 20 โวลต์นะครับ เราสามารถใช้ตัวนี้ในการแปลพลังงานแสงอาทิตย์จาก 20 โวลต์เป็น 12 โวลต์ประมาณนี้ครับ ถ้าถามว่าทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรนะครับ ก็เพราะว่าถ่านของเรามันอาจจะรับได้ทีละ 12 โวลต์ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเข้ามาใน 13 โวลต์มันก็จะ ล้นออกมา หรือที่เขาใช้ในคำศัพท์ของสิ่งประดิษฐ์พวกนี้ว่ากระแสไฟฟ้าย้อนกลับนะครับ ก็ ต่อ ชิ้นถัดมาเลยก็คือปั๊มน้ำของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งปั๊มน้ำตัวนี้สามารถเชื่อมกับโกโกบอร์ดได้นะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่แบบสำเร็จรูป ก็จะเป็นแบบสายไฟอย่างนี้นะครับ มีขั้วบวกขั้วลบเหมือนปกติครับ เราก็ต้องเอาไปเชื่อมกับโกบอร์ดตรงช่องมอเตอร์ตรงนี้เองนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าพอทำได้นี่คือเหมือนได้ขึ้นสวรรค์เลย เพราะว่าต่อแต่ละทีนี่คือชวนหัวร้อนมากเลย ซึ่งปั๊มตัวนี้หลักการง่ายมากเลยครับ เมื่อ เมื่อโกโกบอทของเราทำงานและสั่งการให้ปั๊มตัวนี้ทำงานนะครับ ให้เราเอาปั๊มตัวนี้ไปแช่ในน้ำนะครับ ให้มันสูงกว่า ปั๊มของเราประมาณเท่านี้ก็ได้ครับ จะสูงเท่าไหนก็ได้ แต่อย่าให้สายมันงอ เพราะว่าน้ำมันจะไม่เดินนะครับ ก็เมื่อมอเตอร์ตัวนี้ทำงาน เขาก็จะดูดน้ำจากด้านล่าง ขึ้นมาที่สายตัวนี้แล้วก็จ่ายไปยังตรงปลาย แล้วก็ไปรดน้ำต้นไม้เราได้นะครับ ก็แต่ถ้าเพื่อนๆมีแบบสำเร็จรูปที่สามารถเชื่อมกับตรงมอเตอร์ตรงนี้ได้ก็ดีนะครับ อย่าไปตัดนะครับ ของผมเป็นแบบไม่สำเร็จรูปก็เลยต้องมาต่อเอาเอง ซึ่งก็ไม่ได้เป็นปัญหามาก แค่ชวนหัวเราะนิดหน่อยนิดหน่อยจริงๆนะ ต่อมาก็คืออุปกรณ์เสริมนะครับ ก็จะมีเป็น เทปพันสายไฟหรือก็คือเทปดำที่พวกเรารู้จักกันนั่นเอง ซึ่งมันจะไว้พันสายไฟเหมือนที่ผมใช้พันกับตัวสายไฟของปั๊มน้ำตัวนี้นะครับ เป็นอุปกรณ์เสริมก็ถ้าเพื่อนๆมีปั๊มน้ำแบบสำเร็จรูปแบบที่ผมบอกไปแล้วก็ ไม่ต้องใช้ครับ อาจจะไว้ติดเผื่อว่ามีอะไรพังหรือเสียหายก็ได้นะครับ ต่อมาอุปกรณ์เสริมตัวที่2 คัตเตอร์ ซึ่งเพื่อนๆอาจจะถามว่าเอาคัตเตอร์มาทำอะไรเหรอพี่ เอามาจิ้ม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 บอร์ดแล้วมันจะทำงานเหรอพี่ อ๋อไม่ใช่นะครับ ก็ อันนี้ไว้สำหรับเพื่อปอกสายไฟครับ เพราะว่าผมก็คิดไว้แล้วแหละว่าเพื่อนๆบาง คนน่าจะไม่มีที่ปอกสายไฟกันนะครับ ซึ่ง ยกตัวอย่างกรณีของ ผมเองเลยก็ เป็นตัวนี้ เป็นสายไฟนะครับ ซึ่งจากที่เพื่อนๆเห็นก็คือ ตรงนี้ก็จะไม่มีสายไฟออกมาเหมือนอีกด้านที่ผมบอกไปแล้วนะครับ ซึ่งเราก็ต้องใช้คัตเตอร์ค่อยๆตัดเป็นวงกลมรอบๆนะครับ ซึ่งขอให้เพื่อนๆใช้แบบระมัดระวังนะครับ ไม่งั้นอาจจะบาดมือและเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ ก็เมื่อปอกเสร็จแล้วก็จะได้สายไฟยาวแบบนี้นะครับ ต่อมาเป็นอุปกรณ์ จะเรียกเสริมก็ไม่เชิง เพราะว่าเป็นอุปกรณ์ที่ไว้ลิงก์กับแบตเตอรี่ กับ solar charger นะครับ เพราะปกติเราจะมี ถ้าจะเรียกง่ายๆมันเหมือนเป็นครีมไฟฟ้าที่จะนำไฟฟ้าจากสองขั้วทั้งขั้วบวกขั้วลบพวกนี้ไปสู่ solar charger ในรูปแบบของสายแบบนี้ได้นะครับ แต่นี้มันแบบเป็นแบบหัว เป็นแบบผู้เมียนะครับ ก็ ใช้ในการ จิ้มตรงส่วนพวกนี้เอาไว้ แล้วมันก็จะดูดพลังงานไฟฟ้าจากตรงนี้แล้วก็ไหลวืบที่ตรงนี้ ซึ่งแบตเตอรี่ตัวนี้ก็ขอให้ใช้อย่างระมัดระวังนะครับ ถ้าเราเชื่อมสมมติเราเชื่อมสายพวกนี้เข้าไปแล้วปุ๊บ ครบทั้งสองขั้ว แล้วเชื่อมกับ <laughs> อันนี้ผิดอันบอกเลยครับ เกิดเรื่องแน่นอน บอกเลยว่าบ้านมีระเบิดบึ้ม ก็ต้องบอกเพื่อนๆไว้ในณที่นี้ด้วยนะครับ ว่าโกโกบอร์ดไม่สามารถโดนน้ำได้นะครับ เพราะว่าถ้าโดนน้ำแล้วเนี่ยคือช็อตระเบิดบึ้มเลยนะครับ คือถ้าใครไม่เชื่อก็ โชคดีไปก่อนแล้วกันนะ คือมันโดนน้ำไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นระบบทางสายไม่ได้เป็นส่งสัญญาณอะไรพวกนี้นะครับ เป็นระบบแบบเชื่อมต่อแบบใช้สายนะครับ ก็ถ้าโดนน้ำก็เหมือนไฟฟ้ามันจะช็อตแล้วก็ปุ้ม จากนั้นเพื่อนๆก็เข้าโรงพยาบาลอีกยาวๆแน่นอน ก็ถ้าเพื่อนๆมีอุปกรณ์พวกนี้ครบแล้ว ก็ขอให้เพื่อนๆเตรียมตัวให้พร้อม และสามารถไปดูคลิปที่ 2 ก็คือคลิปสอนสร้างสิ่งประดิษฐ์กันต่อได้เลยนะครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ก่อน ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย